ในห้วงการเมืองไทยกำลังเดินเข้าสู่มุมอับจากสถานการณ์ร้อนแรงของม็อบคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ปักหมุดหมายยกระดับการต่อสู้ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งหนึ่งในผู้นำจิตวิญญาณของมวลชนในครั้งนี้เขาชื่ออานนท์นำภา หรือทนายน้อย ซึ่งในห้วงเวลาใกล้กันปรากฏชื่อของอีกหนึ่งอานนท์ขึ้นมา คืออานนท์แสนน่านอดีตคนเสื้อแดงที่วันนี้ออกมาเรียกร้องการปกป้องสถาบันอย่างแข็งขัน โดยอานนท์คนแรกคืออานนท์นำภาจากทนายที่ว่าความในคดี หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหก ให้กับหลายคนได้สะสมประสบการณ์การถ่ายทอดเรื่องราวที่ดุเดือดรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากทั้งบนเวทีม็อบหลายครั้ง รวมไปถึงการโพสต์ข้อความรูปภาพเรื่องต่างๆใน เฟซบุ๊ก ที่ตอกย้ำในความเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดบนเวทีจะเป็นเหมือนนางกวักให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาร่วมม็อบในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมมากยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าสิ่งหรือสารที่อานนท์นำพานำเสนอต่อสาธารณชนนั้นย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอย่างมาก เพราะวันก่อนเขาได้โพสต์ระบุว่ามีชายคนหนึ่งทักเข้ามาให้หยุดการกระทำดังกล่าว หากไม่หยุดจะบุกไปยิงในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ ต่อมาเขาให้สัมภาษณ์ว่ายังใช้ชีวิตปกติแต่ระวังตัวมากขึ้น ถ้ากลัวจนไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่ใช่ ที่ทำได้คือเราระวังตัวและมีเพื่อนช่วยคอยดูแลเวลาเดินทาง ส่วนอีกหนึ่งอานนท์คืออานนท์แสนน่าน ผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดง อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทย และปัจจุบันเป็นประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทย ที่ออกมาผนึกกำลังชาวอีสานชาวล้านนาเพื่อปกป้องสถาบันโดยก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเข้ารับรางวัลพระราชทานเชิดชูเกียรติคนดีศรีสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสาขานักพัฒนาและทำคุณประโยชน์ต่อศาสนาและสังคมดีเด่น ตามโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชัน รัฐ ราช ร่วมใจพัก ทำความดีคืนคุณแผ่นดิน หลังจากที่ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้เมื่อในอดีตอานนท์แสนน่านถือเป็นคนเสื้อแดงที่สนิทกับทักษิณพอสมควรเจ้าตัวเคยระบุว่าก่อนจะเกิดรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพียง หก วัน ทักษิณได้เรียกให้อานนท์ไปรับนโยบายในการขับเคลื่อนต่อสู้ หากว่าทหารยึดอำนาจให้เดินแนวทางอหิงสา หรือแซงทำเป็นตาย และทักษิณยังแนะนำอานนท์ให้ดำเนินยุทธศาสตร์การต่อสู้ระยะยาว คือประชาชนดูแลประชาชน ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าตนเองได้นำชาวคณะมาพบทักษิณที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนับแต่มีการรัฐประหาร สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ทักษิณเปิดโอกาสให้แกนนำเสื้อแดงได้เข้าพบอย่างเป็นทางการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนเปลี่ยนแปลง หลังแรมโบ้อีสานสุพรอัฏฐาวงศ์ได้ถูกกลืนหายเข้าไปกับเครือข่ายประยุทธ์ พร้อมกับข่าวการจับมือกับอานนท์แสนน่าน เพื่ออาศัยเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยของอานนท์มีสมาชิกมากกว่า สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ หมู่บ้าน ดำเนินการจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สามพันห้าสิบแปด กลุ่ม เป็นฐานเสียงของพรรคพลังประชารัฐในการต่อมา และหลังอานนท์แสนน่าน take action ผ่านสื่อแล้ว ทางทนายอานนท์ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ตอบโต้ในทำนองว่า อย่าด้อยค่าคนเสื้อแดงไปกว่านี้อีกเลย ศักดิ์ศรีคนเสื้อแดงคือการได้ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม ไม่ใช่ทำเพื่อใครบางคน อย่างไรก็ตามต้องติดตามว่า สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้กับการเมืองประเทศไทยบ้าง